ครับผมตัวนี้จะเป็น ระยอง72นะครับ ก้านแดงนะครับ แถวบ้านก็จะเอิ้นคนตางอนนะครับเอิ้นแตกต่างกันไปนะครับ2 เดือนกับอีก10 มื้อนะครับ นี่ครับหัว เป็นความดกความหลาย นะครับ ครับส่วนตัวนี้จะเป็นพวงเพชรนะครับ นี่ครับพวงเพชร เพิ่นถือฝนเพิ่นก็ สีบ่ทันได้ออกปานใดนะครับถ้าแดดออกสีเพิ่นก็จะเข้มกว่านี้นะครับ นี่เป็นสายน้ำหนักทั้งคู่นะครับ2 เดือนกับอีก10 มื้อนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมนะครับ M-U-I channel นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมพาพี่น้องมาเข้าแปลงมันสำปะหลังนะครับพาพี่น้องมาเช็คเบิงหัวมันสำปะหลังนะครับหลังจากที่ได้มาให้ปุ๋ยทางใบไปแล้ว2รอบนะครับแล้วก็ทางดินรอบหนึ่งนะครับแล้วก็มีฝนตกนะครับตกลงมาค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับแทบจะ ประมาณ2 อาทิตย์นะครับตกลงมาแทบทุกมื้อนะครับช่วงนี้นะครับ เมื่อนี้นะครับก็ได้ถือโอกาสมายางเบิงแปลงนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องมาเช็คเบิงหัวมันน้ำนะครับอายุ2 เดือนกับอีก10 มื้อนะครับสำหรับมันแปลงนี้นะครับ ครับผมเดี๋ยวมื้อนี้นะครับสิพามาเบิงหัวมันนะครับแล้วก็จะมาเว้าถึงการเตรียมดินนะครับก่อนปลูกนะครับแล้วก็การเตรียมท่อนพันธุ์น้ำนะครับแล้วก็สูตรปุ๋ยทางใบนะครับที่ผมได้ให้ไปนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับมาเบิงหัวมันก่อนนะครับด้วย หาเงานะครับได้ขุดไว้หาเงาเพราะว่าขุดไว้ ให้เบิ่งหลายๆเงาก่อนนะครับสายพันธุ์พวงเพชรนะครับ นี่ครับตัวนี้เพิ่นถือฝนนะครับยอดเพิ่นก็จะอัวจักน้อยนะครับสีกับว่าน่าจะเข้มปานใดนะครับอันนี้เป็นพวงเพชรนะครับ นี่ครับ2 เดือนกับอีก10 มื้อนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งหัวพวงเพชรนะครับ นี่ครับ หัวก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ น่าจะ10 กว่านะครับ10 กว่าหัวนะครับให้เบิ่งความใหญ่นะครับ เทียบให้เบิ่ง นี่ครับ อันนี้คือมัน2 เดือนนะครับ2 เดือนกับอีก10 มื้อนะครับ ตัวนี้ผมให้ปุ๋ยทางดินไปแล้วรอบนึงนะครับเคมีนะครับ40 กิโลต่อไร่นะครับ ส่วนปุ๋ยทางใบผมให้ไป2 รอบนะครับอันนี้เป็นพวงเพชรนะครับ การตัดตรงนะครับเอาเป็นเลื่อยวงเดือนตัดนะครับอันนี้ตัดบ่ยาวนะครับประมาณ นี่ครับประมาณ15 เซนนะครับประมาณ15 เซน นะครับตัวนี้จะเป็นพวงเพชรนะครับ พวงเพชร ส่วนฝั่งนี้จะเป็น ตัวนี้จะเป็นระยอง72นะครับ ระยอง72หรือว่าการแดงนะครับ การแดงนะครับบางพื้นที่ก็จะเอิ้นขนตางอนนะครับ นี่ครับขนตางอนกับที่มาที่ไปก็จะ เป็นแบบนี้นะครับหูใบที่เพิ่น สีออกมาสีนะครับแล้วก็งอนขึ้นนะครับ บางพื้นที่ก็จะเอิ้นขนตางอนนะครับบางพื้นที่ก็จะเอิ้น การแดงนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งหัวเพิ่นนะครับก็เป็นมันสายน้ำหนักอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับหัวดกหัวลายบ่แพ้พวงเพชรนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นระยอง72นะครับ เดี๋ยวเทียบให้เบิ่งความใหญ่ เป็นไฟแช็กนะครับ ความดกน่าจะ20ขึ้นนะครับ 2 เดือนกับอีก10 มือนะครับ มาฝากนี้น้ำนะครับ ถือว่าใส่ได้นะครับความดกนะครับ สังเกตเบิ่งท่อนพันธุ์นะครับท่อนพันธุ์ผมจะตัดบ่ยาวนะครับ ตัดไม่ยาวนะครับตัดประมาณ บ่เกิน20 เส้นนะครับผมตัดแล้วก็ผมเสียบบ่ค่อยลึกนะครับแต่ว่าปัญหาการเสียบมันตื้นก็จะมีอยู่นะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงมรสุมนะครับช่วงมรสุมถ้าเสียบมันตื้นก็จะนี่ครับโคนล่มนะครับต้นโคน เป็นแถวเลยนะครับแถวนี้นะครับโคนลงค่อนข้างหลายนะครับก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับสำหรับการเสียบมันตื้นนะครับแล้วข้อดีก็คือนี่ครับหัวเพิ่นจะ แตกได้ดีนะครับหัวจะดกนะครับ สองเงานะครับอันนี้เป็น ระยอง72นะครับหรือว่าการแดงนะครับ2 เดือนกับอีก10 มือนะครับและอีกเงาหนึ่งที่ผมขุดไว้นะครับตัวนี้จะเป็นพวงเพชรนะครับ เป็นพวงเพชร ห่างกันนะครับพวงเพชรกับประมาณ10 กว่า20นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ครับสังเกตเบื้องท่อนพันธุ์ ตัวนี้ ท่อนพันธุ์บ่ใหญ่นะครับ แล้วก็ตัดบ่ยาวนะครับตัดบ่ยาว ตัดอยู่บ่เกิน20 เส้นนะครับใส่เป็นเลื่อยวงเดือนตัดนะครับ อันนี้เป็นหาเงานะครับที่ผมขุดไว้นะครับพวงเพชร3แล้วก็ ระยอง72อีก2เงานะครับ ถือว่าผ่านเลยนะครับความดกนะครับแล้วก็ขนาดเชิญกำลังเล็งที่จะขยายหัวแล้วนะครับถ้าเป็นช่วงนี้ประมาณ3 เดือนนะครับเอาปุ๋ย ระเบิดหัวนะครับหรือว่าปุ๋ยทางใบ0060นะครับมาให้ได้เลยนะครับถ้าหัวมันขนาดนี้แล้วนะครับทรงต้นนะครับโครงสร้างต้นก็ถือว่าใช้ได้นะครับความสูงก็ประมาณ เมตรกว่าๆแล้วนะครับ เดี๋ยวพาขึ้นมาเบิงฟังที่บ่ได้ขุดไว้นะครับอาจจะว่าเตรียมไว้นะครับขุดเบิงนะครับเดี๋ยวพาขึ้นมาเบิงฟังนี้นะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะงามไว้พอสมควรนะครับเพราะว่าฝนตก มาใส่นะครับเฮ็ดให้ดินเปียกดินหลวมนะครับ เฮ็ดให้หัวมันค่อนข้างที่จะขยายใหญ่ไว้นะครับ สำหรับปุ๋ยนะครับปุ๋ยทางดินนะครับแปลงนี้ผมให้เป็น 16 8 4นะครับ บวกกับ 46 00นะครับให้ไป40กิโลต่อไร่นะครับ40กิโลต่อไร่นะครับไถเบิกนะครับหว่านปุ๋ยไถกบคือเก่านะครับ ซับหญ้าไปรอบนึงนะครับซับหญ้าไปรอบนึง นะครับ ส่วน การเตรียมท่อนพันธุ์ก็อย่างที่บอกนะครับตัดบ่เกิน20เส้นนะครับใส่เป็นเลื่อยวงเดือนตัดนะครับตัดตรงนะครับตัดตรง น้ำยาก็จะเป็น หมูนะครับน้ำหมักขี้หมูM100นะครับแล้วก็ผงชูรสนะครับ3อย่างนะครับ น้ำหมักขี้หมูM100แล้วก็ผงชูรสนะครับ ว่าปกติแต่ก่อนก็อาจจะใส่เป็นกะปินะครับเพราะว่าผมใส่เป็นน้ำหมักขี้หมูแทนนะครับผมก็เลยบ่ได้ใส่กะปินะครับ นี่ครับแช่ไว้ ประมาณ10 ถึง 30 นาทีนะครับใส่กระสอบมัดปากเก็บไว้ในที่ในห่มนะครับ ประมาณ3 ถึง 4 คืนนะครับ3 ถึง 4 คืนให้ตาเพื่อนปีๆนะครับจังเอามาปลูกนะครับ จังจะเกิดดีนะครับ นี่ครับอันนี้ขุดให้เบิ่ง สดๆเลยนะครับตัวนี้เป็นสายพันธุ์พวงเพชรนะครับ ส่วนดินแปลงนี้นะครับการเตรียมดินนะครับ การเตรียมดินผมเอาเป็น ขี้เถ้านะครับขี้ถ่านไฟนะครับขี้เถ้าเตาถ่านนะครับมาใส่ นะครับผมใส่อยู่ ไร่ละ12 13กระสอบนะครับเพราะว่าดินแปลงนี้4ไร่นะครับ4ไร่ผมใส่อยู่50กระสอบนะครับก็จะตกอยู่ไร่ละ10กว่ากระสอบนะครับ ส่วน อินทรีย์วัตถุอันอื่นก็จะมีขี้งัวนะครับที่เอามาลงนะครับก็จะเป็น2รถดำอีแตนนะครับที่ผมเอามาลงนะครับ2ดำอีแตนขี้งัวนะครับขี้งัวก็เป็นขี้งัวเจ้าของเองนะครับ มักไว้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับเดี๋ยวจังเอามาลงนะครับ แล้วก็ไถรอบแรกจะไถเป็นพานหานะครับไถกบขี้งัวก่อนนะครับ แล้วก็รอบที่2ก็เอาพานหามาไถอีกนะครับ แล้วก็เอาพานหายกล่องนะครับพานหาปาดยกล่องนะครับเป็น จอห์นเดียนะครับยกล่องนะครับระยะล่องผมยกอยู่ประมาณ1.30 เมตรนะครับ นี่นะครับพวงเพชรนะครับ ความดกถือว่าใส่ได้นะครับความใหญ่ก็ ประมาณนี้นะครับความใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็คือขูดให้เบิ้งสดๆเลยนะครับขูดเบิ้งสดๆนะครับ เดี๋ยวมาเบิ้งข้างกันแล้วกันนะครับอันนี้เป็น บ่แน่ใจว่าเป็นสายพันธุ์อีหยังนะครับ ที่เพิ่นปนมานะครับเพราะว่าไป ขอจาก แปลงใกล้ๆนะครับมาปลูกนะครับเพราะว่าช่วงนั้นผมไม่มีท่อนพันธุ์นะครับผมจะมีแค่เกษตรศาสตร์หนึ่งนะครับเอามาปลูกนะครับผมก็เลยไปขอเพิ่นมานะครับแต่ว่าการเตรียมท่อนพันธุ์เตรียมหยังคือกันนะครับ ปลูกกับปลูก1 กรกฎาคมนะครับช่วงนั้นก็ ฝนตกค่อนข้างดีนะครับฝนตกค่อนข้างดี นะ แต่ว่าต้องปลูกมันช่วงนี้ก็ต้องดูแลหญ้านะครับ ดูแลหญ้าให้ทันให้ได้นะครับ แล้วก็เข้าแปลงเบิ่งดูๆนะครับ เพราะว่าบางเทื่อ ฝนตกน้ำขังน้ำหยังนะครับอาจจะเฮ็ดให้ มันหลังมันเหลืองได้นะครับต้องค่อยเข้าแปลงค่อยระบายน้ำออกจากแปลงมันนะครับ นี่ครับอันนี้เป็น สายพันธุ์ที่ปนๆมานะครับบ่แน่ใจนะครับว่าเป็นสายพันธุ์อหย่าง ความดก ยังถือว่าใส่ได้อยู่นะครับ ส่วนหนึ่งก็เกี่ยวกับการเตรียมดินน้ำนะครับแล้วก็ ความชื้นนะครับความชื้นในดินนะครับ ความชื้นในดินหลายก็เฮ็ดให้หัวมันที่ แตกออกมา รากมันนะครับรากของท่อนพันธุ์นะครับที่แตกออกมาก็สามารถขยายเป็นหัวได้หลายนะครับ แล้วก็ยิ่งดินของเรามีปริมาณอินทรีย์วัตถุหลายนะครับเพิ่นก็จะขยายได้ไวนะครับแล้วก็ แปลงใดที่ใส่อินทรีย์วัตถุดีๆก็จะสามารถเก็บความชื้นได้โดนนะครับ มันสำปะหลังก็จะทนแรงนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นฟังเดียวนะครับอันนี้สายพันธุ์ บ่แน่ใจนะครับว่าสายพันธุ์อหย่างนะครับปนมานะครับ นี่ครับ เงาหนึ่งนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นพวงเพชรนะครับ นี่ครับ2 เดือนกับอีก10 มื้อนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ครับผมมันสำปะหลังค่อนข้างที่จะงามเลยนะครับคุ้มรอง นะครับ2 เดือนกว่าสามารถคุ้มรองได้แล้วนะครับอันนี้ก็ บ่ต้องห่วงนะครับเรื่องหญ้านะครับเพราะว่าอาจจะมีหญ้าที่ขึ้นมาหน่อยๆนะครับเฮากะมาเก็บหญ้าอีกรอบ2นะครับก่อนที่จะใส่ปุ๋ยสูตรรอบที่2ต่อไปนะครับสูตรระเบิดหัวก็ว่ากันไปนะครับ มาเก็บหญ้าอีกรอบ2นะครับเพื่อที่จะเป็นการเคลียร์ร่องของเพิ่นนะครับให้สะอาดนะครับแต่ว่านี่ก็ถือว่าหายห่วงแล้วนะครับถือว่าหายห่วงแล้วนะครับสามารถคุ้มหญ้าได้แล้วนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับมันสำปะหลังอายุ2 เดือนกับอีก10 มื้อนะครับผมให้ปุ๋ยทางดินรอบนึงนะครับเคมีนะครับแล้วก็เป็นปุ๋ยทางใบนะครับไปแล้ว2รอบนะครับสูตรปุ๋ยทางใบกับเจน23 ตัวนะครับ20 20 20นะครับบวกธาตุอาหารเสริมธาตุอาหารร่องนะครับเป็นยี่ห้อชาลีเฟสนะครับที่ผมใส่นะครับก็จะผสมน้ำมันขี้หมูนะครับลิตรนึงนะครับ ปุ๋ยเกล็ดอยู่ส่วนหนึ่งพูนๆนะครับแล้วก็จะมีสารจับใบผมใส่เป็นแอปซ่านะครับ2-5 ซีซีนะครับฉีดพ่นนะครับทั้งใบนะครับช่วงเช้าๆนะครับที่ผมเคยมาถ่ายทำคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ผลที่ได้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับหัวมันนะครับ นี่เอาตัวอย่างมาให้เบิ่งนะครับ หกเจ็ดเงานะครับหกเจ็ดเงาเป็นมันสายน้ำหนักนะครับ อาจจะหัวดกหัวลายก็ที่เห็นชัดๆเลยก็จะเป็น ระยอง72นะครับที่หัวลายหัวดกนะครับน่าจะ20กว่าเงาก็20กว่าหัวนะครับเกือบจะ น่าจะเกือบ30หัวนะครับความดกความหลายก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ สายพันธุ์อันนี้เป็นสายน้ำหนักนะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับมันสำปะหลังอายุ2เดือนกับอีก10มื้อนะครับผม ครับผมสุดท้ายนี้นะครับหากพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมใต้คลิปเข้ามาได้นะครับหรือว่าอยากจะโทรมาสอบถามข้อมูลอื่นเพิ่มเติมนะครับเบอร์โทรนะครับ0870817619นะครับสำหรับคลิปนี้ M-U-I channel ขอลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับ